เป็นไงฮะ จออย่างเฟี้ยว จอตัวนี้อย่างเฟี้ยวครับ เอาที่เครื่องก่อนแล้วกัน เครื่องนี้ลูกค้าจบไปที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เครื่อง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะ แล้วก็ตัวจอลูกค้าจบไปที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็น iPason สามสิบ นิ้ว ทู เค นะครับผม สองร้อย เฮิร์ตซ์ด้วย เป็นจอ curve นะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเค เอาที่เครื่องก่อนนะ เครื่อง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ได้สเปคอะไรกันบ้างมาดูกันฮะ เครื่องนี้เป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen สิบ ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ จิก แรม สิบหก จิก ดี โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Zotac นั่นเอง แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู เป็น เอ็น วี เอ็ม อี ครับ ห้าร้อยสิบสอง จิก เมมบอร์ดเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ จาก ASRock แล้วก็ตัวการ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ สิบสอง จิก โอ ซี นะ Power Supply เป็นของ Aerocool เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอนนั่นเอง ชุดน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม ใส่อยู่ด้านบนตรงนี้ นี่ตรงนี้เลยนะครับ หม้อน้ำ สอง ตอนระบายความร้อนของ ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ชุดน้ำใส่อยู่เรียบร้อยตรงนี้ เคสเป็นของ Tsunami Max Car เปลี่ยนไฟได้ทั้งระบบอย่างนี้ นี่ อย่างนี้เลย สวยจัดนะครับ สวยจัด นี่ อ่ะ โอเค ตามนี้เนาะ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็จอก็ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือเครื่องอย่างเดียวนะครับ เครื่องอย่างเดียวเป็นสินค้าใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือสอง รับประกันร้าน หนึ่ง รับประกันศูนย์ หนึ่งจุดแปด ปี ประกันร้านให้ หนึ่ง ปี แต่ว่าประกันศูนย์เหลือประมาณ หนึ่งจุดแปด ปีนั่นเอง ลูกค้าได้จัดพร้อมจอ iPason ไปนะครับ นี่จอ iPason นี่ก็เป็นเป็นอย่างนี้เลย เป็นจอ curve สวยๆอย่างนี้ แล้วฐานเนี่ยฐานเป็นเหล็กด้วยนะครับ จะบอกให้ปรับขึ้นลงได้อย่างนี้ครับ นี่ครับ ปรับก้มปรับเสย เสย เสยหน่อยฮะ เสย มันต้องกดนิดนึง โอเค อ่ะ เสยก็เสยได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ไม่สามารถหมุนอะไรได้นะ ก็ได้ได้ประมาณนี้นะครับ ได้แค่เสยแล้วก็เสยขึ้นแค่นั้น จอ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้ สามสิบ นิ้ว ทู เค นะครับ เป็นจอ ทู เค ด้วย แล้วก็ได้ สองร้อย เฮิร์ตซ์ด้วยนั่นเอง อ่ะ โอเค จบตามนี้เป็นจอใหม่นะ จอตัวนี้จอใหม่ประกัน สาม ปีเต็มนะครับผม อ่ะ โอเค จบตามนี้ ฝากไว้ด้วยครับ จากร้าน BossPC ครับผม